เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะผมมาพบกับ mafia สาม นะฮะ ก็ตอนนี้เรามาถึงที่แล้ว ทำไมไม่มีจุดสีแดงขึ้นตรงแผนที่วะ ไม่ใช่ตรงแผนที่ดิ ตรงหน้าเราเนี่ย ต้องหาทางเข้าก่อน ฝั่งนี้มีทางเข้า
Running in circles before a big storm.
เข้าไป เก็บมันแน่เลยอะ
It got so if that fella saw his dog doing his loops, he wouldn't even think about it.
แถว นี้ถิ่นมาเฟีย ลินคอนต้อง
Just pack his shit and get out of town.
คงต้องย่องเข้าไปละ ตรงนี้ไงมีทางเข้า โอเค
Said I needed a new transmission.
ชูแวบมีกี่ตัว ตรงนี้ไม่มีเลย ดีมาก
Good hunting weather. So what'd he say the plan was?
โอเค
He says keep doing what we're doing.
กี่ตัวเนี่ ยโอ้หลาย
If somebody's coming at us, it's only a matter of time before they show up here.
ตัวมาก
And what, we take him out?
มีอะไรให้ทำเยอะ เลย
No, we sit down and have ourselves a talk.
ดูแล้ว ล่อมันมาเลยแล้วกัน ให้มันเดินมาดู โอ้โห ลินคอนหลบเนียนมาก มีเปียกด้วยนะ ฝนตก มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
Trust.
มาดิ ไม่มีใครเห็น เรียบร้อย ตาย อีกตัวหนึ่งมาก็ก็ตายเหมือนกันฮะ ล่อมาทีละตัว
Huh?
ฮะ นี่ฮะ ไอ้เหี้ยเพื่อนมันเห็น เวรแล้ว เห็น เห็น ไม่มาแล้วครับ ไปแล้วจ้ะ
Run for cover.
มันเห็นเว้ยเดี๋ยวก่อน cover อยู่ cover อยู่ เปลี่ยนที่ก่อน
You ticked off the wrong white boy. That cat must have took off.
มันเห็นปะวะ ไอ้นั่นยืนดู
How'd it get by us?
อ่า
Okay then, where do you want to look?
What?
เฮ้ยชูแวบ
Huh?
มาแล้ว
Consider it done.
God damn it, it's fucking gone!
ไม่น่าจะเห็น ไอ้นี่ยังหลบอยู่ไหม อ๋อ ไปไหนละ
Got a body here. Okay then,
ฮะฮะฮะทำไม
where do you want to look?
I'll find the bastard.
โอเค มันขึ้นไปรายงานกันละ
He's dead. Christ.
รอก่อน รอเลยอย่างนี้ เฮ้ย เชี่ยหลายตัวด้วย เวน
He's good as fine.
ชแวบ
I say we try that area.
มานี่ปัก
I know you don't belong here. That shit's over. I spotted something.
เรียบร้อยครับ ไอ้เหี้ยใครโทร มึงโทร โอเค สวย
That's the way you die.
หัว
He's moitering us.
โอเค
Got him
รีโหลด
boxed in.
โผล่มา โผล่มา โอเค สวย เฮ้ย มาอีกตัวหนึ่งวิ่งมา โอเค วิ่งมาไม่ได้ดู เก็บของ ดีมาก รีโหลดข้างบน ไอ้ข้างบนมันน่าจะรู้แล้วล่ะ เอ่อ ทางเข้าเหรอ ทางเข้าอยู่ตรงไหนวะ เข้าได้ไหม เปิดเข้าไป นี่ไงข้างใน
Running for cover!
ตรงนี้มีตรงนี้มีตัวหนึ่งเฮ้ยข้างหน้า ซัดหัว
Last words, asshole.
หน้าร้าน ข้างบน เฮ้ย ตรงนี้ เก็บของได้ อะไร โหปืนแมกนัมว่ะ แต่แบบว่าแมกนัมมัน แอะแอะแอะแฮยิงอยู่ เอ้าไอ้นี่ เฮ้ยดุโดน โอ้โห เกือบไม่โดน สไนด้วยนะ ปืนแรง อืม เต็มหน้า อุ้ย เชี่ยมานู่นแล้ว ไหนวะ ไหน วะ
You ain't that fly, dipshit.
ซัดหน้า
Got an angle.
อุ้ย ไหนวะ
Ready. Get your ass around him.
เต็มหน้า เต็มหน้า ไหนวะ
Can't fucking move!
โอเค ใจเย็น
Down another man!
ซัดหัว โอเค เรียบร้อย สวยงาม ยังอยู่ไหมตรงนี้ไม่อยู่แล้ว เปลี่ยน ที่
That fucker's mine! That...
ยิง
I'm stuck!
โอเค
Down another man!
ทำไมมันต้องเด้งด้วยวะ เกมนี้บั๊กเยอะเหมือนกันนะครับ เอาปืนใหญ่มาเลย เฮ้ย ตังค์เพียบ ไม่เก็บตังค์ก็บ้าแล้ว หลายศพ ไอ้พวกนี้รวยนะครับ ชอบชอบทำเงินหล่นไว้ ข้างบน อ้าว ไม่ใช่เว้ย เฮ้ย นั่นไง ปืนใหญ่มา เรียบร้อย จะบอกนะมึงคนเดียวที่ไม่รู้ว่ามี มี มีเหตุการณ์ยิงกันเกิดขึ้นเนี่ย ไอ้บ้านี่ เต็มตัวเลย เลงไว้เลย
We got us a gunfight!
เรียบร้อย ไส้แตก เฮ้ย ไอ้นี่โผล่มา โอเค อ้าว หนึ่งตัวตรงนี้ มาจากไหน รอบๆ เหลือมึงคนเดียวละ ไส้แตก <laughs>
Shit, shit, shit!
ชิดชิดชิดอ่ะ ฉุดกระชากกันหน่อย ไส้แตก โอ้โห มีดลินคอนแม่งโคตรน่ากลัวเลย
I knew it. I knew it. I can't fucking believe it.
Maybe this will help.
เก้าอี้ขยับได้ อ๋อ มันมีล้อปะโถตกใจนึกว่าเกมผี โอ้โห เชียลินคอนแม่ง ดุเดือดชิบหายเลย ชอบตรงที่เกมนี้มันมีความดุเดือดแบบความเป็นมาเฟีย เออ รอบนี้เราให้วิโต้เว้ย ดีแล้วที่มีคนแบ่งส่วนแบ่งแค่สองคนนะครับ
If I'm gonna keep hold of South Downs, I'm gonna need some help.
รู้สึกว่าจะแบ่งง่ายขึ้นนะฮะ คาซันด้าแม่ง อีกถ้ามีสามคนนี้ผมว่าแบ่งยาก ฉากเดิมๆ ตัดมาที่หน้าร้านแล้วก็มีรถมา โหรถสีเดียวกันอีกแล้ว สีฟ้า เดี๋ยวเอาไปใช้แม่งเลย ยึดได้แล้วครับ ลินคอน
John Donovan and Lincoln Clay embarked on a campaign of urban destruction this country hadn't seen since the Civil War.
มันบอกว่าเราแล้วก็โดโนแวนนะครับ เปิดสงคราม อ่ะมันก็จำเป็นป่าวะ
Hey, Lincoln. Checking the place out? Marcano had a pretty good operation going here, but we're working on putting it to shame.
โอ้โห เดินมาทักกูอย่างนี้เลย เฮ้ย เดี๋ยวกล่องยา ไหนๆมีกล่องยาแล้วก็ขอหน่อยแล้วกัน จริงๆกล่องยาเกมนี้แม่งก็
Hey, Lincoln.
จำเป็นอยู่
This gig's way better than my days as a longshoreman.
เพราะว่า
Still can't get the taste of fish blood out of my mouth.
เวลาโดนยิงแล้วแม่งรีบๆนี่ต้องกดใช้เลยครับ ลงก่อน จริงๆที่นี่เราเคยมาแล้วล่ะ แต่ว่าตอนนั้นเราไม่ได้มาแบบมายึดได้อะนะครับ เราไปหาโดโนแวนกัน มาไกลมากอ่ะ ขี่ประมาณสักเกือบ สองพัน ได้ กลับมาที่บ้านของไอโดโนแวนนะครับ ไป ขึ้นไปข้างบน ไปหาคุณโดโนแวนกัน อยู่ปะวะ คัสซีนเลย ออกกำลังกายอยู่ โอ้โห แต่งตัว ดูมันแต่งตัว อ๋อนั่นแน่ โอ้โห หายวิดีโอแม่ง
Tired of getting sand kicked in your face?
ล่อแหลมชิบหาย
Gotta do the calisthenics three times a week. Keep my heart rate up.
ผมว่าในคลิปนะไม่น่าจะใช้ชุดออกกำลัง กายครับ
Got blood on your shirt.
Oh, ah, cut myself shaving. There's something that you need to hear.
ออกกำลังกายไปด้วยแต่ดูดบุหรี่ไปด้วยนะครับ
Alvarez surfaced.
ชีวิตคงน่า จะ
Intercepted this call a little while ago.
ยืนน่าดู
I don't understand a word of that. You mind translating?
ภาษาอะไรวะฟังไม่รู้ เรื่องเลย
Basically, you scared the shit out of Alvarez. He's ready to hightail it back to Cuba.
ต้องแปลหน่อยครับ
Wants his dear Uncle Zarraga to come rescue him.
อัลวาเรสอัลวาเรสนี่เป็นชื่อเหมือนพวก อเมริกาใต้
And what did Zarraga say?
อุรุกวัย
He told them to meet him at the lighthouse on the southern edge of the bayou.
บราซิลอย่างเงี้ย
They'd send a boat to pick him up.
นึกถึงนักบอลเลย
I'm guessing that was a lie.
Zarraga was a police officer back in Havana when Batista was still running the country. He also provided security for Sal's casinos. The two of them go way back. As soon as Zarraga hung up the phone, he called Sal and told him where he could find his nephew.
Which means I need to get down there before Marcano's men.
Sal's not gonna fuck around when it comes to Alvarez, so make sure your shit's squared away.
ได้เรื่องอีกแล้ว ได้เรื่องอีกแล้ว ไปที่ Light Home Lighthouse ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรง คืออยากได้รถใหม่จังเลยอ่ะ ดูคันนี้ดิ สีฟ้าเนี่ย อู้ยสองคัน แต่ว่าถ้าเราทำอะไรลงไปนี่คือจะมีปัญหาแน่ ยังดีกว่า มีปัญหาแล้วมันจะยาวนะครับ เดินทางไปประมาณ สามพัน สามพัน นี้แบบว่า คือแบบไกลมาก Save อัลวาเรส เราต้องมาช่วยอัลวาเรสเหรอเนี่ย จัดให้ โอ้โห บังคับกลางคืนด้วยนะ ไม่เหมือน Assassin's Creed เลยที่สามารถกลางวันก็ได้ อุ๊ย เชี่ย กลางคืนก็ได้ อืม โอเค อัลวาเรสอยู่ตรงโน้น แถวนี้มีใครไหม ทำไมดูไม่ค่อยปลอดภัย ดูเงียบแปลกๆวะ ทำไมมันไม่มีใครเลยวะเนี่ย อ่ะ เอาวีโต้ เฮ้ย วีโต้ปะวะ ทำไมวีโต้เป็นสีแดง เฮ้ย เฮียตกใจนึกว่าวีโต้ปะโท โอ้ย มีซอง ล่อมาก่อนแล้วกัน ทำไมวีโต้เป็นสีแดง ก็ว่าทำไมมันแปลกๆ จากเริ่ม advance ขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่ามีเริ่มมีไฟแล้ว ไฟไปแล้วล่อมัน โอเค จังหวะที่ไฟไปพอดีครับ มันน่าจะไม่เห็น อุ้ยเห็นเหรอ อ้าวเชี่ยเห็นว่ะ เวนเอ้ย เห็นเฉย แม่งเห็น ปัดโถเอ้ย มีจระเข้ปะวะ โอเค
Motherfuckers die first.
ยิงกูใหญ่เลยยิงกูใหญ่เลย ปืน
Getting out of here.
มาอีกไหม ข้างบนไว้อยู่ข้างบนเว้ย ไหนวะ ตาย
That scares me.
เรียบร้อย
Fuck you.
รีโหลดแบบเทพๆไหนวะ เรียบร้อยล่วง มีอีกไหม ข้างบน น่าจะไม่มีแล้วมั้ง เปิดประตูเข้าไปก็น่าจะจบละ นี่เรามาช่วยจริงเหรอวะ ทิป โอ้โหโอ้โห โอ้โหดูลินคอนทักษะแม่งสุดยอด
Hold your fire! I'm here to help you!
วางปืนลง
Come mierda!
มาช่วยเว้ย
Váyanse todo pa la pinga! Jesus Christ. You understand English?
เวน เลย พูดอังกฤษดิ ฟังไม่รู้เรื่อง
See? I killed the men outside. I only want to talk to you, so I'm gonna put my gun down, all right?
ฆ่าข้างนอกหมดแล้ว ไม่มีใครเหลือแล้วเหลือมึงคนเดียวนี่แหละ
If you try and fuck me, I kill you! Fair enough.
จะฆ่ากูทำไมวะเอ้า ปืนไป ไม่ได้มาฆ่ามาช่วยไอ้นี่เข้าใจผิด
You're the one who wants to kill me! I wasn't trying to kill you, I was trying to find you.
ไม่ได้มาฆ่ามึง
Your uncle,
มันเข้าใจ ผิดเว้ย
he sold you out. He ain't coming to get you.
<laughs> คนก็อุตส่าห์หวังดี
You're lying. I just spoke to him. He said he was sending a boat. Wait, you think it's a coincidence that as soon as you got here, those greaseballs showed up? Zarraga called Marcano, told him where to find you. I, I must find a phone.
ไม่รู้จักลินคอล์นซะแล้ว
Jesus, man, there's no one for you to call. Marcano is never gonna let you out of this city. He's gonna use you, and when he gets what he wants, he's gonna kill you.
นี่คือคนที่จะมาฆ่ามาคาโน่นะเฮ้ย
The only shot at getting out of this alive is me.
เพราะฉะนั้น
What do you want from me? Tell me where Marcano's counterfeit operation is set up and we're square. Everything is, uh, in a boxing ring that Tony Marcano owns, but it's already up and running. And that's all I need to know. Come on. It's time we got the hell out of here. Where are you taking me? I know someone who can get you out of the city. Make sure Marcano doesn't find you. Yeah.
อ้าวชิปหายละ
If you want to live through this, stick close to me.
กี่ คันวะเนี่ย
You understand?
โอ้โหชีวิต
I see.
หลบหลังพี่ไว้นะน้องจัดให้ เพลงมาละ
We need to get to my car. I can get us.
We take mine.
ไหนวะ
If it'll get you out of here, sure.
มานู่นกันละ
Just keep your head down.
โอเค อ๋อทางลงอยู่ตรงไหนบ้างวะเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้ลงได้ไหม ตรงนี้จะโล่งไป อืม ไม่เห็นเลยต้องลงข้างล่างวะ เดี๋ยวลินคอนลงไปเคลียร์ก่อนแล้วกัน เรียบร้อยเสร็จหนึ่งตัว เริ่มเห็นเริ่มเห็น โอเค ลันลันลันเพลงอะไรลัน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 วะ โอเค เชี่ยไม่ตายวะ ตรงไหนวะนู่นเลย หนึ่งตัวระเบิดไปแดกแล้วกัน โอ้โหไม่ได้ละ เอ้ยเดี๋ยว โอเคเยี่ยม เอาระเบิดไป ไม่ถึงว่ะ เฮ้ยเอาทางนี้แหละ โอเค อยู่ไหนอยู่ไหน สวย โอเค ลุยเลยอย่างนี้อย่างนี้ต้องลุย โอ้ยสุดยอดเลยว่ะลินคอนแม่งวิ่งยิงเลยเอ้าโอ้โหเลือดท่วมตัวจังหวะนี้ ดูรอบๆที่หมดยังตรงนี้หมดแล้วไม่หมด ไอ้เอาวเลนี่ยิงยิงเก่งอยู่นะยิงเก่งอยู่นะ สุดยอดเลยอ่ะยิงดีมาก เรียบร้อยเล่นซะกูแดง หมดหรือยังวะ ค่อยๆเน้นค่อยๆเน้นเอาให้ตายเรียบร้อย ไม่หมด ไม่หมดไม่หมดเดี๋ยวก่อน เข้าหัว อันนี้อยู่ไหน ตายเหรอสุดยอดไอ้เหี้ยแม่งสุดยอดเลยอะคนนี้ยิงดีเว้ย มีของให้เก็บไหม ก็อ้อไปไหนแล้ววะศพ อ๋ออยู่ตรงนี้ ค่อยๆไปแล้วกันครับ เอ่อ หมดแล้วมั้ง ไม่น่าจะมีแล้ว เก็บกระสุนนิดนึง ได้กระสุนเพิ่ม ทำไมมีเสียงอะไรแปลกๆด้วย ไปขึ้นรถ ผมว่าต้องมีคนตามเรามาแน่เลย รถคันนี้ดูไม่ไหว ยังไงก็ต้องเอารถเก๋งไปหรอวะ จะไหวไหมเนี่ยรถคันนี้ อีก สามพัน สามพันเจ็ด โอ้โห แม่งโคตรไกล ขึ้นได้ไหม มา โคตรไกลเลยอะ ผมว่าต้องมีคนไล่ล่าเราระหว่างทางด้วย จะบอกให้ ถ้ารถไม่แรงเนี่ยนะ อืม แล้วดูสภาพรถ ระหว่างทางแม่งต้องมี ตามสเต็ปมาแล้ว โอเค เพียบเลยอ่ะ โอ้โห ยากเลยอย่างงี้ จะหนีพ้นปะวะ กว่าจะไปถึง ข้างหลังมาแล้ว ข้างหลังมาแล้ว ข้างหน้า ข้างหน้าใช่ไหม ข้างหน้าไม่ใช่ คือรถมันไม่แรงอ่ะ โอเค
Can you keep this thing straight, man?
รีบไปเร็ว สวย โอ้โห เอาเลสแม่งสุดตีน นี่เหี้ยแม่งโคตรเท่อะ มันยิงอย่างนี้เลยนะ ทำไมเสียงแปลกๆ เรียบร้อยยาง ไม่ไหววะ ยางไม่ไหว ลงจากรถก่อน เอาเอาไม่ได้ ไม่ได้ เฮ้ย นี่ไงได้รถแล้ว มานี่ ไป เปลี่ยนรถ เปลี่ยนรถ เร็ว ซ้ำ เชี่ย เฮ้ย บอลท็อป ปัดโถเอ้ย รีบเลย เก็บกระสุนแล้วเปลี่ยนรถ เร็ว ด่วน ขอฟาร์มกระสุนนิดนึง เร็ว เดี๋ยวแม่งมา เร็ว เปลี่ยนรถ ขึ้นรถเร็ว เพื่อน ดีมาก รถใหม่ เยี่ยม โอเค
That was the last of them, I think. Yeah, well, keep an eye out anyway. You could have killed me.
โอ้โหทำไมรถมันแบบ ว่า
Put a bullet in my head
ไม่ไหวอย่างงี้วะ
and still fuck Marcano. You got a question in there somewhere? Yeah.
โอ้ คราวนี้ดีขึ้นว่ะ
Why didn't you? Just didn't sit right.
ดีขึ้น
Look, you didn't do anything to me. As far as I can tell, you're just another person in the long line of folks Marcano's fucked over. Sometimes it's as simple as that. Okay.
Okay. Thank you.
มาช่วยก็ต้องขอบคุณซะ กว่าจะลุยมาช่วยได้แทบตายนะเนี่ยลินคอนเกือบตาย <laughs> ไปเลยจ้า ไม่รู้ว่าเป็นข้อดีหรือข้อเสียของเกมนี้ครับ คือเดินทางแม่งแบบโคตรไกลอ่ะ สามพันเนี้ย โหแม่งใช้เวลาเดินทางไกลมาก ไปเถอะ ไป ถึงแล้ว ที่ไหน ทำไมดูคุ้นๆจังเลยที่นี่ ทำไมเหมือนเคยมา หลวงพ่อเจมส์หรือเปล่า น่าจะใช่ นั่นไง นึกว่าใคร
Lincoln,
ลินคอน
what's going on?
ทำอะไรอ่ะ
I need your help getting this man out of the city.
มีเรื่องให้ช่วยหน่อย
He's in a lot of trouble with Sal Marcano.
<sighs> I, I don't, I don't.
Esta es la persona. This who you told me about? Yeah, he's the one. Listen, Father, I'm really counting on you here. I got nowhere else I can take him.
ต้อง ช่วยให้เขาหลุดพ้นจากมาคาโน่นะครับ ก็คือซ่อนตัวเอาไว้นั่นแหละ อืม
All right. I know a Jesuit in New Mexico. He helps people in situations like...
What needs to happen right now? Marcano's gonna tear the city apart looking for him.
All right, I'll make the call. Pasa, por favor. Aquí estás a salvo.
พูดภาษาเดียวกัน พูดได้ใช่เหรอ
I appreciate this.
เรียบร้อย complete mission จบสวยนะครับ mission นี้ <laughs> โอ้เดี๋ยวเราต้องไปต่อเลยนะฮะ อุ้ยดูสภาพรถดิ <laughs> โอ้รถจม นี่เพิ่งลาดปูนใหม่นะครับ รถล้อนี่จมเลยฮะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัดก่อนนะฮะ